ต่อรถเขาว่า
ไปไปต่อที่ไหนตา
ไม่รู้
กลางอากาศเลยเหรอ
ไม่รู้ที่สนามบิน
มันหลงเสียดายทำไมเนี่ยแบบ
ตาย
อิ่มแล้ว
ตายตาย
เดี๋ยวตาจะงงประมาณสิบกว่าชั่วโมงอะตา
ใช่เขาว่าสิบกว่าสิบชั่วโมงถึงเขาว่า
ครับ
ถึงแน่
ประมาณสิบชั่วโมงกว่า
จากนี้เลยเขาคอไปนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เขาก็ต้องมาขอป้าแตน
จำเจียวนั่นหน่อย
ขอป้าแตนป้าแตนขอตาไปเที่ยวด้วยนะ
ไม่อนุมัติ
เพราะว่า เพราะว่าป้าแตนป้าแตนเป็นผู้ดูแลตา
นี่ไงตาป้าแตนบอกไม่อนุมัติ
อุ้ยอยากไปก็ต้องอนุมัติหน่อยสิเนาะไม่อยากไปเนาะอืม
ตาทำหนังสือทำหนังสือให้เขาทำหนังสือเหมือนนักเรียนนี่มาขอผู้ปกครองอ่ะ
เขามีหนังสือ
เนาะป้าแตนเนาะ
เขาต้องเชิญไปเพราะว่า
มาเมาแล้ว
เอายิ้มไว้แท้แม่
เอาให้เมย์อิ่มแล้วเหรอ
ๆกินไม่เยอะ
ไม่ยังไม่อิ่มเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวไปกินข้างนอกต่อ
กับลุงก่อน
กินเลยกินเลยเนี่ย
เดี๋ยวแม่ไปกินข้างนอกอีกรอบ
อืม
อื้อหือกล้วยทีเด็ด
ตอน
ขาดช่วง
สัตว์ของหวานแล้ว
มีโอกาสพาตาไปเที่ยวใกล้ๆนี่ไปเที่ยวแบบสิงคโปร์ไต้หวันอะไรเงี้ย
ขนาดประเทศลาวยังจะไปเลยเมื่อวานเนี่ย
ไปไหน
เที่ยวลาว
สะพานไทยลาวยังจะไปเลยนะ
เพราะมันบินใกล้ไงตา
เนาะ
วันเดียวพี่
ไปนอนสักคืนสองคืนแล้วกลับมาแล้วพอแล้ว
ไม่ ขี่ขี่รถไปข้ามสะพานไทยลาวไปเลย
ครับ
ไม่อันนี้พี่หนึ่งบอกสิงคโปร์หรือเวียดนาม
เวียดนามใกล้ๆ
อืม
เราไปวันหนึ่ง
เอเชียนะ
เอ่อแล้วก็
อาเซียนอาเซียน
นอนสักสองคืน พาตาไปเที่ยว แล้วกลับมา
ไปกินมาหัน
ฮะโอ้
ของแพงเด้อนะ
เที่ยว
มันก็บอก
เวียดนามเนาะเอา
ของแพงเด้อ
ซื้อเขาเด้อเวียดนามน่ะมาหันน่ะ
ต้องต้องมีคนพูดภาษาเขาเป็นนะเนาะเอ้าเมย์เป็นไหม
ไม่เป็น
นี่เป็นไหม
ไม่เป็น
เราพูดภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษา
เขาใช้ภาษาสากลนะ
จะกับไปห่อจากก็ลงเครื่องจากก็ A B C D เลยแล้ว
ภาษาภูไทยใส่เขาเลย แล้วก็แล้วก็ทำมือชี้ๆอย่าเขารู้เรื่องเอง
อืม
ก็เหมือนดาวบ้านดอนเนาะอืมแต่ไม่ว่าโอ้ย
หืม
วันเกิดตาเขาบอกว่าจะให้ตาไปเที่ยวกรุงเทพ
อืม
จะมี FC ตาอยู่ไหนเนาะอังกฤษมั้งหรืออะไรนี่ล่ะอืมเอ้า
แต่ก็มีหลายหม่องนะพ่อก็มีทั่วโลกเลยบ่เจ้า
ทั่วโลกทั่วโลก
เอาว่าพ่อนอนจะไปจ้ำคืนนะไล่สดก็มีผู้นั้นผู้นี้เนาะ
ตีสองก็ตื่นมาไลฟ์สด
FC ก็เยอะเนาะ
อืม
นี่เสียงง่ายๆเสียงหน่อย
คุณตา คนอายุเท่าๆกันนั่นแหละห้าสิบหกสิบ
นอนบ่รับ
อืมก็ลุกมาคุยกันเนาะ
ตื่นเวลาเดียว
ได้ ไม่เป็นไร
ฟังเสียงกบเสียงเขียด
ใช่
ตาไปกับไม่เดค่ะไม่ต้องห่วงค่ะอยู่ตอนมา
อืม
ตามมาสบาย
ผมเอาจริงนะตา
อืม
เดี๋ยว
ได้ ได้
ผมหาวัน
เดี๋ยวหาวันไป
อ้าวพี่เหน่งเอาจริงนะครับ ตาชาญ
ถ้าเอาจริงไปเลย
ไอ้
จะมารับเองที่สนามบินเขาบอกเลย
อืม
อืมอืม
ตาชาญเตรียมโกอินเตอร์นะครับ
เพิ่งเตรียมโกอินเตอร์
โกอินเตอร์
โลกกับต่างประเทศแล้วตัวโกอินเตอร์
ไปต่างประเทศต่างประเทศ
ห้องมือนี่ไปเตรียมตัวคัดอาหารก็น่าวะ
ฮะ
คือฮอดบ่อย่าคาดดีกว่า
อืมคัดอีกจะปีไปเลย
บุ้ย
ม่วนเด้อ
ถ่าไทย
นี่
เขาเขาอยากอันเขาอยากอันสวัสดีป้าแต๋นกับลุงพลเออมืออื่นก่อนว่ะ
โอ้ยเล่นบ่เป็นดอก MacBook นี่
อืม
แต่ว่าก็เริ่มเริ่มเล่นเล่นแล้ว
มันต้องจับดูดู
ข่อยจักมือหนึงนี่เป็นเลย
มายังบ่ได้เฮ็ดบ่เป็นเลยกันก็ได้
ไว้น้ำข่อยจักสองสามมือนี่ติดมือเลย เลื่อนไปแล้วบัดนี้ต้องใส่สองมือไปเลื่อน
เฮ็ดยากเลย
ใส่สองนิ้วเลื่อน นิ้วเดียวบ่ได้
ไม่อยาก
ทำพาสปอร์ตรอเลยว่าซั่นว่าโอ้ยเฮ็ดพาสปอร์ตรอเลยพอเลย
ผู้ใดผู้ใด
ฮะ
ผู้ใดห่วยไอ้โมเขาบ่พาไปก็บ่ได้ไปคือเก่าเลยล่ะเฮ็ดเป็นผู้ใดสิเว้าภาษาอังกฤษเป็นเว้าเป็นแต่ไม่หยังก็ Good morning Good afternoon everyone
เอบีวันคือหยังบัด
พื้นฐานพื้นฐานเนาะ
ฮะ
อืม
อิหยังคือเอบีวัน
รู้แล้วไม่บอก darling
โอ้
โอ้ยยอด darling
อืม love
darling นี่แปลว่าคนรักมันบ่
สงสัย
อืม เป็นที่รักที่รักเออที่รักแต่ชาญมาธรรมดานะ
ประมาณนั้น
บ่ธรรมดาเด้
อืม
โน่โน่โน่กันไหลสดเด้อ
รอมือ
ปิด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 
เมื่อถึงเมื่อถึง
บ่เป็นหยังตัวข่อยเปิดข่อย
เฮ็ดแกงโฮอยู่สิเฮ็ดแกงโฮจังมือสิเฮ็ดแกงโฮ
แกงโฮ
อืม
เฮ็ดจังไดตา
อืม
ใส่อีหยังแหน่
เขายังสอน
เขาละสอน
เขายัง
ป้าเอาผักอีหยังมาว่าหั่นนี่
เปิดกล้อง
สิเฮ็ดอีหยัง
ไว้ยังสอนให้
โอ้นี่ครับโอ้แต่ชาญใส่หมดติบนะครับ
กินข้าว
แซ่บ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 อืมแซ่บหลาย
ทิปเลยพี่น้องเลย
บ่ มันอาหารถึกใจหมูมัน
ของมักเนาะ
หมูสามชั้นมาก
โน่มันบ่เหลืองบ่
บ่ตัวนี้ข่อยเปิดอยู่
บ่
เปิดไลฟ์สดอยู่
ไอพินบ่
อืมทองเบียดนี่
มันก็อะไรไปขึ้นไล่
ไม่มื้อน่ะก็นั่งไลฟ์สดก็เปิดตัวนี้ละบ่ติด
อ๋อท้องเบ็ด
ไม่มีลิขสิทธิ์หรอก
อู้เสืองามเด้อวะ
อยากได้เนาะ
เสือข้อจีน
เพิ่นว่าเสือลายหยังวะ
ง่ายเนาะ
ดนตรี
เริ่มดึงแล้วนี่เริ่มดึงแล้ว
ดนตรีข้อๆเนาะรายการเนี่ย
มามาให้ลูกกินนะ
อะไร
เนื้อปลา
มีข้าวผัดมีข้าวผัดกินโรดจะกัน
ข่อยก็เล่นเป็นเอ๊ะว่าพินมาคือสิรอเลยเนาะ
ฮะ
เล่นพินเป็นนี่คือสิรอว่ะ
มันเมื่อกี้ก็เล่นพินเลยนะโว้ยคนสิรอบ่รอ
ไม่มันก็จะเรามีความสามารถพิเศษมันก็จะดูดูดี
น่าเชื่อถือ
ดูหล่ขึ้นนะแม่นเขาคือจังเขามีความสามารถพิเศษไงมันเฮ็ดได้แล้วมันเท่นะ
เดี๋ยวกีตาร์ได้กับรายการแล้ว
กีตาร์ข่อยบ่เป็นเลย
เออบิ๊กบิ๊กเอาบิ๊กก็เด้อ
ข่อยนี่ต้องกองสูตรข่อยนะโอ้ยการซื้อมาไว้ถ้าตีเรียนสุดละสี่หา
ป้าสีชมพูไม่เห็นนูซ้อมอะไรเลยจัดการมันเลยพี่น้อง
ข่อยข่อยยกให้เจ้าเป็นแล้ว
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูลุงทานข้าวข้างนอกนะคะสำหรับรายนี้ป้า
ระบาตา
ปอกระปูอ่ะเออ
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับหน้าบ้านนะครับในโพธิโอมาเจอในโพธิอีกแล้วเนาะเริ่มหนาวแล้วอากาศเหมือนจะหนาวแล้วเนี่ย
ไม่ไม่เหมือนแล้วมันหนาวนะ มันหนาวนะ มันเย็นถ้าเราไม่ใส่เสื้อมันก็เย็นเกิน
อืมเดี๋ยวจะได้ไปใส่เสื้อแขนยาวแล้ว
แต่เอ็มก็เอาเก็บกดในซีซั่นนะวันนะ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
รัวเลยนะ
เร่งรอบหน่อยเร่งรอบหน่อย
ช่วงนี้อาจจะไม่มีหน้าปกก็ไม่ต้องตกใจ
<laughs> แต่ว่าในก็ไปส่องแล้วเนี่ย
เร่ง
หรือรู้รู้ทางรู้ทัน
เอ่อ
โอ้โห
อ่าหน้าปก
นายทำเองเหรอหน้าปก
ทำเองครับ
เอานึกว่าไอ้นั่นท
เองคือทำกับข้าวอย่างเดียว
ำอืม
ทำงานบ้านอย่างเดียวลูกผม
โอ้สุดยอดนะครับนายโพธินึกว่าให้แม่บ้านทำปกให้
เฮ้ยบ้านลุงจิมมี่พังแล้วเหรอ
เฮ้ยรุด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 